ที่ไปเกาะล้านนี่นานไหมคะ
ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ
แล้วก็ถึงเกาะ
ค่ะ ก็ถึงเกาะแต่อันนี้จะเป็นแค่เรือเมล์ข้ามฟากนะคะ ถ้าจะไปหาดเราก็ต้องต่อรถโดยสารที่ท่าเรือที่เกาะล้าน
เรือข้ามฟากจากพัทยานี่ฝรั่งเพียบ หลังจากที่ได้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้นะคะว่าที่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีนั้นเป็นสถานที่ที่มีกังหันลม ติดตั้งอยู่มากถึง สี่สิบห้า ตัวเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ จากฝั่งเมืองพัทยาใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนั่งเรือข้ามฟากมา ตอนนี้มาถึงแล้วแต่ยังไม่เห็นกังหันค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปตามหากังหันลมกันก่อนนะคะ ว่าอยู่ตรงบริเวณไหนนะคะทำไมที่เกาะแห่งนี้จึงมีกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
และกังหันลมที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านั้นจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่าค่ะ
เกาะล้านนี่เจริญมากเลยนะคะ มีทั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแล้วก็ร้านอาหารที่พักรองรับนักท่องเที่ยวซึ่งโหมากันเยอะมากเลย
พี่คะตรงที่เขามีกังหันลมเยอะๆอยู่ตรงไหนอะพี่
อยู่หาดแสมครับ
หาดแสมไกลจากนี่เปล่าคะ
ครับ เอ่อประมาณสามกิโลครับ
หลังจากที่ลงเรือตรงบริเวณท่าเรือนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรถสองแถวไปที่หาดแสมค่ะ โอ้ ในที่สุดค่ะก็เจอกังหันลมที่เราตามหาแล้วนะคะ พอมาถึงนี่ก็จะเห็นว่ามีกังหันตั้งอยู่เรียงรายกันเต็มไปหมดค่ะ
ค่ะ
และใบพัดเนี่ยก็กำลังหมุนทำงานอยู่ริ้วๆๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จุดที่กังหันตั้งอยู่นี้นะคะ ก็เป็นเชิงเขาค่ะ หันหน้าเข้าหาทะเลรับลมพอดี ตอนนี้ลมพัดแรงมากเราจะเห็นว่าใบพัดของกังหันเนี่ยเกือบทั้งหมดกำลังหมุนอยู่ค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดัง
ติดตั้งเพื่อจุดประสงค์อะไรอะ
คือเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าที่เกาะล้านเนี่ยมันจะเป็นเครื่องดีเซลคือเครื่องน้ำมัน
เครื่องปั่นไฟอะเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้ตัวนี้คือเราเราตั้งขึ้นมาเพื่อจะลดปริมาณน้ำมันของเขา
ติดตั้งตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
เริ่มผลิตไฟฟ้าได้จริงนี่ก็ประมาณต้นปี
สังเกตเห็นนะคะว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เหมือนภูเขาแล้วก็หันหน้าไปรับลมทะเลพอดี ตรงนี้เราเลือกด้วยปัจจัยเรื่องลมเรื่องพื้นที่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ คือก่อนที่เขาจะเข้ามาก่อสร้างนี่เขามีการสำรวจพื้นที่แล้วก็สำรวจความเร็วลมไปก่อนเก็บค่าไปเป็นปีอะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ตรงนี้จุดนี้คือเป็นจุดที่ที่มันสามารถรับลมได้
ดีที่สุดในเกาะเลยเหรอ
ใช่ครับ
กังหันสี่สิบห้าตัวตรงนี้ค่ะ
ครับ
สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เท่าไหร่
แม็กซิมัมของมันอยู่ที่วันละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบกิโลวัตต์
ค่ะ
ต่อหนึ่งวัน
พี่แล้วเสากังหันแต่ละต้นเนี่ยก็เห็นว่ามีตู้วางอยู่ใต้เสาทุกทุกต้นเลยอ่ะนี่คือตู้อะไรพี่
ตู้ตัวนี้มันจะเป็นตู้ control control ของกังหันของแต่ละตัว ตัวหลักของมันก็คือจะมีชุด control
คุมกังหัน
ควบคุมระบบของกังหัน แล้วก็จะมีตัวตัวนี้คืออินเวอร์เตอร์ คือมันจะเป็นตัวแปลงกระแสไฟฟ้า
เครื่องอินเวอร์เตอร์หรือว่าเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้านี้นะคะ จะทำหน้าที่แปลงไฟฟ้ากระแสตรงของกังหันลม ให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับสำหรับไฟบ้านค่ะ จากนั้นกระแสไฟฟ้าจากกังหันลมแต่ละตัวนะคะ ก็จะเดินทางไปรวมกันที่ห้องควบคุมด้านล่าง ก่อนที่จะเข้าหม้อแปลงขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มแรงดันและจ่ายกระแสไฟฟ้าทั้งหมด เข้าสายส่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เดินทางไปทั่วเกาะ โดยไม่มีการเก็บไว้ในแบตเตอรี่ค่ะ
พลังงานไฟฟ้าที่ได้จากกังหันลมของเราอะค่ะวิ่งเข้าไปในสายไฟนี่ส่งตรงถึงบ้านคนได้เลยไหมคะ
ก็คือตัวนี้เราจะเชื่อมเชื่อมต่อของการไฟฟ้าเขาอยู่
ค่ะ
ก็คือแล้วก็ถึงจะจ่ายออกไปให้กับชาวบ้าน
หลังจากที่ได้ข้อมูลมานะคะว่าพลังงานไฟฟ้าที่ได้จากกังหันลมนั้นก็จะเดินทางเข้าสู่กระแสไฟฟ้าที่ใช้กันบนเกาะค่ะตอนนี้ต่อกับแป๋วก็เลยเดินทางมาที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประจำเกาะล้านนะคะซึ่งเป็นศูนย์กลางค่ะในการผลิตควบคุมดูแลการใช้ไฟบนเกาะแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะว่าที่นี่จะผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างไรนะคะและกระแสไฟฟ้าที่ได้จากกังหันลมนั้นจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากน้อยสักแค่ไหนค่ะ
ที่นี่ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อป้อนให้กับคนทั้งเกาะเลยปริมาณไฟฟ้าที่ใช้กันเท่าไหร่
แปดร้อย กิโลวัตต์
แปดร้อยกิโลวัตต์ต่อ
ต่อวัน
ต่อวัน
ผลิตด้วยเครื่องมือหรือว่าเชื้อเพลิงยังไงบ้าง
ก็ผลิตด้วยเครื่องจักรดีเซลนะฮะแล้วก็ใช้น้ำมันดีเซลเป็นหลัก
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันวันหนึ่งต้องใช้ปริมาณของน้ำมันดีเซลในการผลิตกระแสไฟฟ้าเยอะไหมคะ
เอ่อ สี่พันสามร้อย ลิตร
โอ้ต่อวัน
ต่อวันประมาณสอง หนึ่งแสนสองหมื่นกว่าบาท
ไม่ได้ใช้กังหันลมผลิตไฟฟ้าเหรอคะ
เอ่อ ก็มีจ่ายเข้าระบบบางส่วนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ในอดีตการใช้ไฟฟ้าของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวบนเกาะล้านแห่งนี้ต้องใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงเดินเครื่องปั่นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องขาดทุนเดือนละกว่า สามล้านบาทจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากไม่สามารถเก็บไฟฟ้าตามต้นทุนจริงได้ค่ะจนกระทั่งเมืองพัทยาได้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมขึ้นมาก็ช่วยลดภาระการขาดทุนไปได้บ้าง แต่ในปีหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะลากสายเคเบิลใต้น้ำจากฝั่งมาที่เกาะแห่งนี้เชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าทั้งหมดรวมทั้งระบบการผลิตของกังหันลมพร้อมกับตัดระบบดีเซลออกก็จะทำให้ระบบกังหันลมผลิตไฟฟ้าได้เต็มที่และสามารถขายไฟฟ้าทั้งหมดให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ค่ะ ถ้าสามารถพัฒนาหรือว่าปรับปรุงเครื่องจักรหรือปรับปรุงกังหันให้มา ผลิตพลังงานทดแทนได้นี่มันจะดีขึ้นไหมคะ
ก็คิดว่าดีนะครับในภาพรวมเลยนะครับ เพราะอย่างแรกเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ก็ลดการขาดทุนของท่านในแง่ของการไฟฟ้าลดการขาดทุนและสองในเรื่องการประหยัดพลังงาน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ได้พลังงานที่สะอาดนะก็น่าจะ ส่วนที่ดีมากๆแล้วมีประโยชน์ต่อประเทศนะ
ความคุ้มค่าของการลงทุนใช้เครื่องกังหันเพื่อ ใช้พลังงานลมอะค่ะ จะมีคุ้มค่าด้านอื่นๆในด้านใดบ้าง
ในแง่ต้นทุนเนี่ยมันต้นทุนประมาณหกบาท
ค่ะ
มองในแง่เศรษฐศาสตร์ไม่คุ้มแต่มันคุ้มในแง่ที่ที่เรารวมเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เรื่องมลภาวะเรื่องสังคมไปด้วยเนี่ยนะครับมันมันคุ้มถูกไหมครับเพราะว่ามันมันไม่ปล่อยมลพิษเลยอันนี้ในแง่มองในแง่ทางสังคมหรือสิ่งแวดล้อมมันมันจะคุ้มในระยะยาว
อืม ค่ะ
คุณอาอยู่กับกังหันลมมา ยี่สิบ ปีแล้วคุณอาเชื่อว่าประเทศไทยจะใช้กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าจริงๆจังๆได้ไหมคะ
ตามที่เราไปสำรวจบางพื้นที่
ค่ะ
ค่ะ
ก็มองว่าพอมีศักยภาพที่จะทำกังหันลมได้
ค่ะ
อืม
ไหนๆก็ประเทศไทยเราได้ใช้กังหันวิทน้ำ
ค่ะ
อืม
ฮะแถวนาเกลือมานาน
อืมใช่ ๆใช้ได้จริง
ค่ะ
ก็คิดว่าคงจะมีเด็กรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
น่าจะนำเรื่องกังหันลมไปพัฒนาเพื่อจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ในอนาคตครับ
ค่ะ
เห็นเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าด้วยกังหันลมแบบนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมก็พอจะมีความหวังขึ้นมาได้บ้างนะครับว่าเทคโนโลยีแบบไทยๆนั้นก็สามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ยังคงจะต้องอาศัยการศึกษาวิจัยในเชิงเทคโนโลยีเพื่อที่จะสามารถผลิตได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็พอเพียงกับความต้องการนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่ามีการศึกษาวิจัยและใส่ใจกันอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับเชื่อว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าจากกังหันลมนั้นก็สามารถที่จะเป็นทางเลือกแทนพลังงานฟอสซิลนั้นที่กำลังจะค่อยๆหมดไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากต้องร่วมกันใช้พลังงานอย่างประหยัดแล้วก็รู้คุณค่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานในแขนงอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานชีวมวลพลังงานแสงอาทิตย์นั้นกบนอกกะลาจะนำเสนอต่อไปนะครับส่วนหนึ่งนั้นก็เพื่อที่จะร่วมนำเสนอเกี่ยวกับความรู้ในชุดของพลังงานให้คุณผู้ชมได้เห็นค่ากันอย่างชัดเจนนะครับ
นี่คือจังหวะชีวิตของคนเมืองใหญ่ที่ต้องเคลื่อนไหวตามสัญญาณไฟจราจร มาเพลิดเพลินเดินเล่นบนถนนเพื่อค้นหาเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องรถติด สัญญาณไฟและใบสั่งในจราจรแห่งมหานครที่ไม่เคยหลับ
ติดตามได้ในกบนอกกะลา ศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ สองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ก็จะถ่วงที่ ประมาณเมตรหนึ่งจากโคนใบครับ ห่างมาเมตรหนึ่งเพราะแรงบิด
ทำไมต้องเป็นเมตรหนึ่ง
แรงบิดมันมีหน่วยเป็นนิวตันเมตร
อ่าแล้ว <laughs> ยากแล้ว คือเออ
ก็คือจะทนแรงรับแรงได้หนึ่งนิวตัน
เออ
ที่ความยาวหนึ่งเมตร
อ๋อก็คือ
ค่ะพี่เคยเรียนนะวิชาเนี้ย คิดว่าเคยเรียนมาก่อนนิวตันนิวตันเนี่ยแต่ว่ามันนานแล้ว
เออแต่ก็ยังยังยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันเลยคือทิ้งการเรียนวิศวะมาสองปี
นิวตันก็
ลืมหมด